รู้หรือไม่น้ำเต้าหู้ก็มีโทษที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน น้ำเต้าหู้ถือได้ว่าเป็นเครื่องดื่มชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมมาอย่างแพร่หลายมาอย่างยาวนาน มีทั้งคุณประโยชน์หลากหลายอย่าง แต่รู้หรือไม่ว่าน้ำเต้าหู้ก็มีโทษเช่นเดียวกัน จะมีโทษอะไรกันบ้างไปชมกันเลยจ้า ข้อที่หนึ่ง เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งในผู้หญิง เมื่อร่างกายได้รับปริมาณโปรตีนที่มากเกินไป ย่อมทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งเต้านมในผู้หญิงได้ และยังทำให้เซลล์มะเร็งเจริญเติบโตขึ้นง่ายด้วย ข้อสอง เสี่ยงต่อการเกิดน้ำตาลในเลือดสูง เพราะในน้ำเต้าหู้หลายเจ้ามีการปรุงแต่งรสให้อร่อยถูกปากผู้บริโภค ดังนั้นหากดื่มน้ำเต้าหู้ที่มีความหวานหรือน้ำตาลสูง ย่อมทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคอ้วน โรคเบาหวานและโรคความดันในภายหลังได้ ข้อสาม ส่งผลกระทบต่อต่อมไทรอยด์ สำหรับต่อมไทรอยด์นั้นเป็นส่วนที่ทำหน้าที่ในการควบคุมอารมณ์ต่างๆ แต่น้ำเต้าหู้กลับส่งผลต่อการปิดไอโอดีน ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญของต่อมไทรอยด์ ทำให้คุณมีอารมณ์แปรปรวนได้ง่าย รู้สึกอ่อนเพลียง่าย เบื่ออาหารและเกิดความเครียดขึ้นง่าย ข้อสี่ เสี่ยงต่อการเกิดโรคอื่นๆหลายๆโรค รู้หรือไม่ว่าถั่วเหลืองเป็นวัตถุดิบในการทำน้ำเต้าหู้นั้น มักจะมีสารไกลโฟเซตที่ติดมาอยู่มากน้อย แตกต่างกันในแต่ละสายพันธุ์ แต่จะพบได้มากในถั่วเหลือง จี เอ็ม โอ ซึ่งเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดโรคต่างๆกว่า ยี่สิบ โรค เช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคอ้วน ไขมันในเลือดสูง ลำไส้แปรปรวน การติดเชื้อในลำไส้ อัลไซเมอร์ สมองเสื่อม พาร์กินสัน ออทิซึม หลอดเลือดในสมอง กล้ามเนื้ออ่อนแรง อัมพาต อุจจาระร่วง และไตวายได้ ข้อห้า มีแนวโน้มต่อการเป็นหมัน จากงานวิจัยหลายตัวทำให้พบว่าการดื่มน้ำเต้าหู้ปริมาณมาก ส่งผลให้ต่อมไร้ท่อและฮอร์โมนเอสโตรเจนในผู้ชายทำงานได้อย่างไม่เต็มที่ ซึ่งเสี่ยงต่อการเป็นหมันหรือมีบุตรยากได้ในอนาคต อย่างไรก็ตาม น้ำเต้าหู้ก็ยังคงถือว่าเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอีกชนิดที่หลายคนเลือกดื่ม แต่แน่นอนว่าควรจะเลือกดื่มอย่างถูกต้องและพอดีในแต่ละวัน โดยควรเลือกน้ำเต้าหู้สดที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล เพื่อช่วยให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ โดยไม่มีโรคภัยต่างๆมารบกวน